รู้กันยัง เปิดประวัติโจริญ สาวมาเทแห่ง 4EVE โจริญคัมภีรพันธุ์เกิดวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองห้าสี่สอง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี จบการศึกษาจากคณะดิจิทัลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ โจริญเนี่ยชอบทำกิจกรรมตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.ปลาย เคยแข่งขัน present ความเป็นตัวเองในเวทีของ เอ ไอ เอส ด้วยการเต้น Sorry Not Sorry ชนะเลิศอันดับหนึ่งและเคยออดิชั่นค่าย เอส เอ็ม Entertainment แต่แอบบอกนิดนึง จุดเริ่มต้นการเต้นของโจรินน่ะเกิดจากที่โจรินน่ะตั้งใจจะเรียน basic dance แต่ดันเข้าห้องผิด จนได้ไปเรียนเต้นแจ๊สแทน โจรินเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการชนะการประกวด Seed Idol พร้อมกับคว้าโอกาสสำคัญในการออดิชั่น ผ่านเข้ารอบในรายการ โฟร์ อีฟ Girl Group Star ทำให้เธอเนี่ยได้เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น หลังจากที่ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของ โฟร์ อีฟ เนี่ยโจรินก็ได้มีโอกาสในการแสดงผลงานมากมาย เช่น เอ็ม วี ไม่ได้รอแค่อยู่ที่เดิมของ Ruby Tan เอ็ม วี นายทำอะไรลงไปของสแตม และละครเวทีในรายการ The Masterpiece นอกจากนี้เนี่ยโจรินก็ยังหยิบความสามารถในการแรปมาร่วมทำเพลง ถ้าเธอคิดเหมือนกันของ No One Else อีกด้วย ด้วยเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของโจรินควบคู่กับเสียงร้อง การเต้นการแรปที่โดดเด่น ตามมาด้วยแววตา charisma ทำให้เหล่า For Eye เนี่ยไม่สามารถต้าน damage จนต้องโดนตกไปตามๆกัน ถ้าใครอยากให้ทีมงานดูกันยังเปิดประวัติดาราและเซเลบคนไหนแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ